แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับ Nissan Sylphy ปี สองพันยี่สิบห้า ที่แปลเป็นภาษาไทย Nissan Sylphy ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าที่ลงตัวสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดนิสสันได้พัฒนาโมเดลนี้ให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์ความสะดวกสบายและการใช้งานในชีวิตประจำวัน จากแรกเห็นดีไซน์ภายนอกสะดุดตาด้วยกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ให้ความรู้สึกทันสมัยและมั่นใจ ไฟหน้าเล็กคมชัดเสริมบุคลิกที่โฉบเฉี่ยวเส้นสายของตัวรถที่ไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย เพิ่มทั้งความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ โดยเฉพาะสีฟ้าเมทัลลิกที่ช่วยเน้นความหรูหราและความโค้งเว้าอย่างมีระดับ เหมาะกับโชว์รูมหรูอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ความประทับใจยังคงต่อเนื่องห้องโดยสารเงียบสบายและตกแต่งอย่างพิถีพิถันวัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างชาญฉลาด ตั้งแต่แผงคอนโซลแบบ soft touch ไปจนถึงพวงมาลัยหุ้มหนังเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี มอบความสบายตลอดการเดินทางรายละเอียดอย่างตะเข็บด้ายสีน้ำเงินช่วยเพิ่มสไตล์ให้เข้ากับสีตัวถังภายนอก เทคโนโลยีใน Sylphy ใหม่ก็ไม่น้อยหน้าหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอระบบสัมผัสความละเอียดสูง การสั่งงานด้วยเสียงและแท่นชาร์จไร้สายทำให้ทุกการเชื่อมต่อสะดวกและล้ำสมัย คอนโซลกลางออกแบบมาอย่างเรียบง่าย ใช้งานสะดวกขณะขับขี่ ในส่วนของขุมพลัง Sylphy สองพันยี่สิบห้า มอบการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดพลังงาน แม้ข้อมูลทางเทคนิคจะขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาค แต่จุดเด่นคือการควบคุมที่มั่นคง พวงมาลัยตอบสนองดี และช่วงล่างที่นุ่มนวลเหมาะทั้งขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล ด้านความปลอดภัยนิสสันให้ความสำคัญด้วยระบบ Safety Shield สามร้อยหกสิบ ที่รวมฟีเจอร์ทันสมัยอย่างระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังเพื่อเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน สิ่งที่ทำให้ Sylphy สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นคือความสามารถในการผสานความหรูหราเข้ากับความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดาแต่คือรถที่สะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องเลือกระหว่างสไตล์และเทคโนโลยี สำหรับใครที่มองหารถยนต์ที่ดูดี ใช้งานง่ายขับขี่สบายและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่จับต้องได้ Nissan Sylphy ปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากต้องการให้แปลสำเนียงหรือคำให้เข้ากับแอนวการภาควิดีโอมากขึ้น แจ้งได้เลยครับ